<coughs> ผมจะบอกว่าวันนี้เนี่ยมันคือทำแต่ต่อจากอดีตคลิปที่สิบสามเราจะมาทำแบบคลิปยิบย่อยเผื่อให้ด้วยเนาะ จะเป็นเฉพาะคลิปสิบสามเท่านั้นที่จะเป็นคลิปยิบย่อยเนาะ โอเคนะ เข้าใจแล้วนะนะ คลิปแรกก็คือ คลิปยิบย่อยแบบ ปกติเนาะ หลังจากที่เราไปเอาของปกติที่เราชอบแล้วเนี่ย เราต้องไปเอานี่ต่อ เร็วๆเหมือนเดิมปิดนี่อีกครั้ง เนาะ ตามธรรมดา เร็วๆอีเวน นี่นี่ข้างใน มันโคตรเร็วอีห่า ไอ้ <coughs> ไอ้บักปลอบ ขอแช่งว่าไอ้บักปลอบบ้าง อีปลอบบ้าง กว่าเดิมอีก อือหือ <laughs> เดินเร็วนะอีห่า มาหลังจากที่มันอยู่ใกล้ๆแล้วก็พยายาม รีบเห็นให้มันราบก่อน <laughs> ท่านี้มึงก็เคยทำด้วยแล้ววะ คือเลยเหรอวะ มึงเคยทำหรือวะ อือจูเขาเต็มๆ เนาะ อ้าวนี่ไง วันตีนอีเปราะ ต้องเจอเจอแบบนี้ พะแรง <laughs> เร็วอีกแบบ วาบมึงเหมือนมึงวาบเลย <laughs> อื้อหือ วิ่งเข้าหาอย่างเดียว วิ่งเข้าหามันอย่างเดียว เนาะ ซ่อน นะ เดี๋ยวกล้ามาอีกไหมเนี่ย มึงกล้าแย้มกูอีกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวรอตัวนี้ก่อน อื้อหือกล้าแย้มกูนี่นะ จะรีบเอาของ เฮ้ย เอานี่เปิดประตูไว้ก่อน ตอนล่อมันมาเราก็จะล่อมันมา ที่เดิม ของเรา แต่ตอนนี้ กูตาระเบิดไม่ ติดแงะบนเพดานห้อง ติดแงะบนเพดานห้อง กระโดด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  ทำตามแผนแบบนี้ อือฮึ อันนี้จะเป็นภาคอีภาคสิบสาม อี พี หนึ่งก่อนเนาะ มันจะเร็วๆ แต่มันฟื้นเร็วมาก ต้องถอดรองเท้าก่อนไม่ใช่หรือ นั่นสิ มันต้องถอดรองเท้าก่อน กลางตรงกลางแบบนี้มันจะ พยายามต้องเอาออกมันก่อน แล้วก็ต้องระเบิด ทีแรกเราก็ต้องระเบิดมันก่อน ต้องพยายามที ทีแรกเราก็ต้องพยายามระเบิด ระเบิดอย่างเดียวก่อน แล้วค่อยไปจัดการมันทีหลัง ค่อยคิดบัญชี อื้อหือ ทำได้ไม่ได้ยังไงเนี่ย มาแล้ว <laughs> เมื่อไหร่วะเนี่ยฮะ มาเมื่อไหร่ โอ้โห อ่าทุกคนตอนนี้มันก็อยู่ทางนี้แล้วเนาะ แล้วก็ พยายามกวนตีนมันสักหน่อย ด้วยกัน หมอบคลาน หมอบคลานแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะช้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย หมอบคลานช้าไป เดี๋ยวนะ อือหือ ตามไประเบิดตรงในห้องที่มันเป็นน่ะ ตรงนั้นแหละ คือห้องทางตาม ห้องตาตันดูจะเข้าท่ากว่า ห้องไหนๆ หรือไม่ก็ อ่ะ ไปซ่อน ที่เดิมของมัน ที่เราชอบ ออกมาเถอะแม่ชี เอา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 เมินเฉยค่ะ อือหือ เมินเฉย มึงจะเมินทำหาพ่อสิ พ่อของตาย ทำเป็นเมินใส่กูอีก อืม <laughs> กูชอบท่ามันตายว่ะ <laughs> ดูตอนนี้สิ แว่นหลุดฟันหลอด้วย <laughs> ฟันหลอด้วยนะ แว่นหลอด้วยนะ